เข้าใจแล้วครับผมได้เขียนบันทึกสำหรับวิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำเกี่ยวกับการรีวิวสเปคและคุณสมบัติของ Toyota Tractor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก โดยไม่มีการใช้เครื่องหมายคำพูด ไม่มีหัวข้อไม่มีบันทึกโดยเริ่มต้นด้วยการแนะนำช่อง Auto Verse และปิดท้ายด้วยการเชิญชวนให้กดติดตาม ทั้งหมดนี้เป็นภาษาไทยตามที่คุณขอครับ ยินดีต้อนรับสู่ Auto Verse ช่องที่นำเสนอเรื่องราวของยานยนต์จากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์สุดหรูมอเตอร์ไซค์นวัตกรรมใหม่หรือแม้กระทั่งยานยนต์เพื่อการเกษตร เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับรายละเอียดเชิงลึก รีวิวจริงสเปคที่แม่นยำ และเทคโนโลยีล้ำสมัยที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลกยานยนต์ วันนี้เราจะมาพูดถึงยานยนต์อีกหนึ่งประเภทที่น่าสนใจ นั่นคือ Toyota Tractor รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถแทรกเตอร์ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรกลการเกษตรธรรมดา แต่เป็นการผสมผสานนวัตกรรมความทนทานและเทคโนโลยีอัจฉริยะเข้าด้วยกันอย่างลงตัว Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์เกษตรกรยุคใหม่ที่ต้องการเครื่องจักรที่ใช้งานง่าย แข็งแรงและสามารถทำงานได้หลายรูปแบบเครื่องยนต์ของรุ่นนี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีไฮบริดที่รวมพลังงานเชื้อเพลิงดีเซลเข้ากับระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ทำให้สามารถประหยัดน้ำมันได้มากกว่ารุ่นก่อนหน้า อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยมลพิษ เหมาะสมกับการทำการเกษตรแบบยั่งยืนที่ทั่วโลกกำลังให้ความสำคัญ ระบบขับเคลื่อนของ Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้สามารถรองรับสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ดินนุ่มพื้นที่ขรุขระหรือพื้นที่ลาดชันระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มีการปรับแรงบิดแบบอัจฉริยะช่วยให้เครื่องจักรสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทุกสถานการณ์ โครงสร้างแชสซีถูกสร้างขึ้นด้วยเหล็กกล้าผสมที่มีความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ทำให้มีความทนทานต่อแรงกดและแรงกระแทกได้ดี ในขณะเดียวกันยังช่วยให้การควบคุมง่ายและคล่องตัว ภายในห้องโดยสารของ Toyota Tractor รุ่นนี้ก็ไม่แพ้กับรถยนต์ระดับพรีเมียม เบาะนั่งถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยลดความเมื่อยล้าเมื่อต้องทำงานต่อเนื่องเป็นเวลานาน คอนโซลควบคุมเป็นแบบดิจิทัลทั้งหมด พร้อมหน้าจอสัมผัสที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบ เอ ไอ เพื่อการควบคุมอัตโนมัติเกษตรกรสามารถตั้งโปรแกรมการไถพรวน การหว่านเมล็ดหรือการเก็บเกี่ยวไว้ล่วงหน้าได้ เครื่องจักรจะทำงานอัตโนมัติตามคำสั่งอย่างแม่นยำ ลดภาระงานและเพิ่มความสะดวกสบาย นอกจากนั้นโตโยต้ายังได้พัฒนาแอปพลิเคชันเฉพาะสำหรับแทรกเตอร์รุ่นนี้ที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสถานะเครื่องยนต์ ปริมาณน้ำมันระดับแบตเตอรี่รวมถึงประวัติการซ่อมบำรุงได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังมีระบบ จี พี เอส ที่สามารถติดตามตำแหน่งของเครื่องจักรได้ตลอดเวลา เพิ่มความปลอดภัยและลดความเสี่ยงในการสูญหาย ในด้านความปลอดภัย Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่สามารถตรวจจับสิ่งกีดขวางและหยุดเครื่องอัตโนมัติหากมีความเสี่ยง ระบบป้องกันการพลิกคว่ำที่ใช้การควบคุมเสถียรภาพขั้นสูง และระบบเบรกอัจฉริยะที่ทำงานร่วมกับการควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ ทั้งหมดนี้ช่วยให้การทำงานมีความปลอดภัยสูงสุดแม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก อีกหนึ่งจุดเด่นคือความอเนกประสงค์ Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายชนิด เช่นผานไถเครื่องหว่านเมล็ดเครื่องตัดหญ้าหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์สำหรับการเก็บเกี่ยว ทำให้เครื่องจักรเพียงคันเดียวสามารถรองรับการทำงานหลากหลายรูปแบบโดยไม่จำเป็นต้องมีหลายคัน นี่คือแนวทางที่ช่วยลดต้นทุนให้เกษตรกรและเพิ่มความคุ้มค่าขององค์การลงทุน ในมุมมองด้านการออกแบบภายนอก Toyota Tractor ยังคงรักษาความทันสมัยและความแข็งแกร่งตามสไตล์ของ Toyota ตัวถังถูกออกแบบให้ดูบึกบึนแต่ก็มีความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าเป็นแบบเลดความสว่างสูงที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการทำงานกลางคืนได้อย่างชัดเจน สีตัวถังถูกเคลือบด้วยวัสดุป้องกันการขีดข่วนและสนิม ทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานแม้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย หากพูดถึงสมรรถนะ Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก สามารถทำงานได้อย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายชั่วโมงโดยไม่ต้องพัก ด้วยระบบระบายความร้อนที่พัฒนาใหม่ช่วยรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแม้จะทำงานหนัก ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติหลายสปีด ทำให้การปรับความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่นและเหมาะสมกับสภาพงานแต่ละประเภท ในภาพรวม Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงรถแทรกเตอร์เพื่อการเกษตรทั่วไป แต่เป็นนวัตกรรมที่ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร ด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะความปลอดภัยสูงความทนทานและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์มขนาดเล็กหรือฟาร์มขนาดใหญ่ Toyota Tractor รุ่นนี้ก็สามารถเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้ในทุกการทำงาน นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับการรีวิว Toyota Tractor สองพันยี่สิบหก จาก Auto Verse หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แนวนี้และอยากติดตามการรีวิวรถยนต์มอเตอร์ไซค์และเครื่องจักรกลรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Verse เพื่อไม่พลาดการอัปเดตในครั้งต่อไปครับ คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชัน พันห้าร้อย คำสำหรับ Toyota Tractor ด้วยภาษาไทยเหมือนกันด้วยไหมครับ เผื่อคุณจะใช้สำหรับวิดีโอยาว